ครูขาหนูเรียนมาว่า there is there are แปลว่ามี แล้วมันต่างกับ have ยังไงคะคำว่ามีในภาษาไทยเนี่ยมีอยู่คำเดียวนะฮะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยมีอยู่ สองคำค่ะ คือคำว่า have กับ there is there are และใช้ต่างกันอย่างไร แยกกันง่ายๆอย่างนี้ฮะคำว่า have หรือ has เนี่ยเราจะพูดก็ต่อเมื่อรู้ว่าใครมี ง่ายๆ คือมีประธานนั่นเองนะคะ อย่างเช่น I have a book she has a dog เข้าใจไหมฮะ แต่หลายครั้งเราพูดคำว่ามีขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าใครมี อย่างเช่น มีรถเยอะมากเลยอะมีคนเยอะเยอะเห็นไหมเราจะพูดว่า have a lot of cars have a lot of people have have
Have a lot of people.
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ฝรั่งจึงมีคำว่า there is there are มาแทนคำว่า have ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าใครมีนะคะ there is ใช้กับคนเดียวสิ่งเดียว there are ใช้กับหลายคนหลายสิ่งค่ะ ตัวอย่างเช่น มีรถเยอะมากในเมือง There are a lot of cars in the cities มีคนเยอะมากบนถนน There are many people on the street หรือถ้ามีอย่างเดียวอย่างเช่นมีหนังสืออยู่บนโต๊ะ There is a book on the desk หรือตื่นมาเจอผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้อง พูดกับเพื่อนไปเลยว่า There is a man in my room I don't remember anything สรุปคำว่ามีนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าใครมี ก็ใช้คำว่า there is there are แต่ถ้ารู้ว่าใครมี คือมีประธานนั่นเองเนี่ย ให้กลับไปใช้คำว่า have เหมือนเดิมนะคะ สองคำนี้ใช้แทนกันไม่ได้นะคะ วันหลังเนี่ยใช้ถูกต้องด้วยนะเธอ ถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะ แต่ถ้าสนใจสมัครเรียนให้ทักเข้ามาในแชทเลยนะคะ